เคยลองนึกย้อนไปถึงของชิ้นล่าสุดที่ซื้อมาไหมครับ ไม่ว่าจะเป็นกาแฟเมื่อเช้า หรือว่าสมาร์ทโฟนเครื่องใหม่ เรามักจะบอกตัวเองว่า เราเลือกเพราะว่า อืม รสชาติมันดี ฟีเจอร์มันเจ๋ง หรือว่าราคาโอเค แต่เคยสงสัยไหมครับว่าลึกๆแล้วเนี่ย มันอาจจะมีเหตุผลอื่นซ่อนอยู่ เป็นเหตุผลที่กระทั่งตัวเราเองก็อาจจะไม่รู้ตัวด้วยซ้ำ วันนี้เราจะมาเจาะลึกกันในแนวคิดที่ชื่อว่า Jobs to be done ครับ
ค่ะ
หรือถ้าแปลตรงตัวเลยก็คือ งานที่ต้องทำซึ่งเป็นไอเดียที่แบบว่าเปลี่ยนวิธีมองการตลาดไปเลย โดยเราจะอ้างอิงข้อมูลจากคำอธิบายของอาจารย์นพดลธนากิจบริสุทธิ์ แล้วไปดูเคสคลาสสิกที่หลายคนอาจจะคาดไม่ถึง นั่นก็คือเรื่องมิลเชคของ McDonald's ครับ
ใช่เลยค่ะ หัวใจของเรื่องนี้มันง่ายนิดเดียวเลย คือให้เราเลิกมองว่าลูกค้าซื้อสินค้า แต่ให้มองว่าลูกค้ากำลังจ้างสินค้าของเราไปทำงานบางอย่างในชีวิตเขาให้เสร็จ มันคือการเปลี่ยนโฟกัสจากตัวผลิตภัณฑ์ ไปที่ความก้าวหน้าที่ลูกค้าอยากเห็นในชีวิตเขา ซึ่งพอเราเข้าใจแบบนี้แล้วเนี่ยเอ่อทุกอย่างจะเปลี่ยนไปหมดเลย เดี๋ยวเรามาดูกันค่ะว่าเรื่องของมิลค์เชคมันเผยความจริงข้อนี้ได้ยังไง
งั้นมาเริ่มที่จุดเริ่มต้นกันเลยครับ โจทย์ของ McDonald's ตอนนั้นก็ก็ตรงไปตรงมามาก คืออยากเพิ่มยอดขายมิลค์เชค
ค่ะ ซึ่งก็เป็นเป้าหมายที่ทุกบริษัทอยากได้อยู่แล้ว
ใช่ครับ แล้ววิธีที่เขาทำในตอนแรกก็คือวิธีที่เอ่อทุกคนทำกัน
ถูกต้องค่ะ คือทำตามตำราเป๊ะๆเลย สร้างสิ่งที่เรียกว่าลูกค้าต้นแบบหรือ Persona ขึ้นมา
อ๋อ Persona
ใช่ค่ะ แล้วก็ไปเชิญคนกลุ่มนั้นมาทำโฟกัสกลุ่มถามคำถามตรงๆเลยว่าอยากให้เราปรับปรุงมิลค์เชคยังไง ถึงจะยอมซื้อมันบ่อยขึ้น ซึ่งก็ได้คำตอบกลับมาเยอะมากเลยนะคะ
ซึ่งมันก็สมเหตุสมผลมากเลยนะ อยากขายของได้มากขึ้น ก็ต้องไปถามคนที่จะซื้อสิครับ แล้วแล้วคำตอบที่ได้มาเป็นแนวไหนครับ
ก็จะเป็น feedback เรื่องผลิตภัณฑ์ล้นๆเลยค่ะ เช่น อยากให้รสช็อกโกแลตเข้มข้นกว่านี้ ทำให้หวานน้อยลงหน่อยได้ไหม หรือว่าอยากให้เนื้อเนียนกว่านี้ ทีมงานก็รับฟังอย่างดีเลยนะคะ เอาทุกคอมเมนต์ไปปรับปรุงสินค้าจริง ๆ จังๆ แต่ที่มันน่าแปลกใจก็คือ พอปล่อยสินค้าตัวปรับปรุงใหม่ออกไป ยอดขายไม่ขยับเลยค่ะ
อ้าว
ไม่ขยับเลยแม้แต่นิดเดียว คือเท่าเดิมเป๊ะ เหมือนไม่ได้ทำอะไรลงไปเลย
เดี๋ยวสิครับ แปลว่าการถามลูกค้าตรงๆว่าอยากได้อะไร กลับไม่ได้คำตอบที่แท้จริงเหรอ ทั้งที่มันดูเป็นวิธีที่ตรงไปตรงมาที่สุดแล้ว แบบนี้ทีมงานไม่หมดกำลังใจแย่เหรอครับ แล้วเขาต้องต้องกลับไปตั้งหลักกันใหม่ยังไง
หมดกำลังใจแน่นอนค่ะ มันเป็นสถานการณ์ที่นักการตลาดหลายคนเจอเลย คือทำทุกอย่างถูกต้องตามทฤษฎีแต่ผลลัพธ์กลับเป็นศูนย์ ตอนนั้นเองค่ะที่ทีมวิจัยกลุ่มหนึ่งที่นำโดยเคลตันคริสเตนเซนซึ่งเป็นศาสตราจารย์จากฮาร์วาร์ดได้เข้ามาช่วย แล้วก็เปลี่ยนคำถามใหม่ทั้งหมดเลย
อ่า นี่คือจุดเปลี่ยนที่แนวคิด Jobs to be done จะเข้ามามีบทบาทแล้วสินะครับ
ใช่ค่ะ เขาโยนคำถามเก่าทิ้งไปเลย คำถามที่ว่าจะปรับปรุงผลิตภัณฑ์ได้อย่างไร ถูกแทนที่ด้วยคำถามใหม่ที่ลึกกว่านั้นมาก คือ มีงานอะไรเกิดขึ้นในชีวิตของผู้คน ที่ทำให้พวกเขาต้องขับรถมาที่นี่ เพื่อจ้างมิลเชคไปทำ สังเกตคำว่าจ้างนะคะ มันเปลี่ยนสถานะของมิลเชคจากแค่ของกินไปเป็นผู้ช่วยหรือเครื่องมือทันทีเลย
แต่การถามแบบนั้นมันก็ดูกว้างมากๆเลยนะครับ งานอะไรในชีวิตเนี่ย มันจะจับต้องได้เหรอครับ ฟังดูเหมือนจะเก็บข้อมูลยากกว่าการถามเรื่องรสชาติเยอะเลยนะ
ยากกว่าเยอะเลยค่ะ เพราะลูกค้าเองก็อาจจะตอบไม่ได้ตรงๆ ดังนั้นวิธีเก็บข้อมูลแบบเดิมๆ อย่างโฟกัสกลุ่มเลยใช้ไม่ได้ผล เขาเลยต้องเปลี่ยนไปใช้วิธีที่เรียกว่าการวิจัยเชิงชาติพันธุ์วรรณนา
อืม
พูดง่ายๆก็คือ ส่งนักวิจัยไปแอบดูเลยค่ะ
แอบดูเลยเหรอครับ
ใช่ค่ะ ส่งคนไปยืนเฝ้าหน้าร้านแมคโดนัลล์สาขาหนึ่งเลย ตั้งแต่ร้านเปิดยันร้านปิด
โห
มากับใคร ซื้ออย่างอื่นด้วยไหม แล้วกินที่ร้านหรือขับรถออกไป คือเก็บข้อมูลดิบๆ แบบไม่ถามอะไรเลยสักคำ
สิบแปด ชั่วโมง แค่คิดก็เหนื่อยแล้ว แต่มันคือการลงทุนที่คุ้มค่ามากแน่ ๆ แล้วข้อมูลที่ได้มามันทำให้เขาเจออะไรที่น่าตกใจบ้างครับ อะไรคือสิ่งที่พีคที่สุดที่เขาเจอ
สิ่งที่น่าทึ่งที่สุดคือ เขาพบว่าเกือบครึ่งหนึ่งของยอดขายมิลเชคทั้งหมด เกิดขึ้นก่อนแปดโมงครึ่งตอนเช้า
ก่อนแปดโมงครึ่ง
ใช่ค่ะ และลูกค้ากลุ่มนี้มีพฤติกรรมร่วมกันที่ชัดเจนมากจนน่าประหลาดใจ คือ หนึ่ง. มาคนเดียวเสมอ สอง. ซื้อแค่มิลเชคอย่างเดียว ไม่สั่งเบอร์เกอร์หรือเฟรนช์ฟรายเลย และ สาม. รับของแล้วขับรถออกไปทันที
เฮ้ย นี่มันคนละเรื่องกับภาพในหัวเลยนะ ปกติเราจะนึกว่ามิลเชคเป็นของหวานหลังอาหารเที่ยง หรือเป็นสิ่งที่พ่อแม่ซื้อให้ลูกกินตอนบ่ายๆ แต่ข้อมูลกลับบอกว่าลูกค้ากลุ่มใหญ่ที่สุด คือคนทำงานที่มาซื้อตอนเช้าตรู่คนเดียว พอรู้แบบนี้แล้ว ตอนนั้นทีมงานเดากันว่ายังไงครับ ผมเดาว่าคงคิดว่า เป็นเครื่องดื่มแทนกาแฟแน่ ๆ เลย เป็นการเติมน้ำตาลตอนเช้าอะไรแบบนั้น
นั่นคือสมมติฐานแรกที่สมเหตุสมผลที่สุดเลยค่ะ แต่พอเขาลงไปสัมภาษณ์ลูกค้ากลุ่มนี้จริง ๆ ตอนที่พวกเขากำลังจะขับรถออกจากร้านคำตอบที่ได้กลับลึกซึ้งกว่านั้นมาก งานที่แท้จริงที่พวกเขาจ้างมิลเชคไปทำก็คือ มาเป็นเพื่อนแก้เบื่อระหว่างการเดินทางไปทำงานที่ยาวนานและน่าเบื่อของฉัน
เป็นเพื่อนแก้เบื่อเหรอครับ ไม่ใช่แค่อยากกินของหวานๆหรอ
ไม่ใช่เลยค่ะ คนกลุ่มนี้ต้องขับรถฝ่าการจราจรนานเป็นชั่วโมง มันเป็นช่วงเวลาที่น่าเบื่อและอ้างว้างมาก เขาต้องการอะไรสักอย่างมาถือไว้ในมือข้างหนึ่ง อีกข้างก็จับพวงมาลัย อะไรสักอย่างที่จะทำให้การเดินทางนั้น มันผ่านไปได้เร็วขึ้น และที่สำคัญไปกว่านั้นคือ ต้องทำให้พวกเขารู้สึกอิ่มท้องไปจนถึงมื้อเที่ยง หรืออย่างน้อยๆก็สักสิบโมงเช้าด้วยค่ะ
พอเข้าใจงานที่แท้จริงแบบนี้แล้ว ภาพของคู่แข่งก็เปลี่ยนไปเลยสิครับ มันไม่ใช่แค่มิลค์เชคของ Burger King หรือร้านอื่น ๆ อีกต่อไปแล้ว
ถูกต้องเป๊ะเลยค่ะ นี่คือจุดที่ว้าวที่สุดของเรื่องนี้เลย ทีมวิจัยเลยถามคำถามสำคัญต่อไปว่า โอเค แล้วครั้งล่าสุดที่คุณต้องทำงานนี้ แต่ไม่ได้มาซื้อมิลค์เชคคุณไปจ้างอะไรมาทำแทนคำตอบที่ได้มาเนี่ย ไม่มีใครพูดถึงเครื่องดื่มยี่ห้ออื่นเลย คู่แข่งที่แท้จริงของมิลค์เชคกลับกลายเป็น
อะไรครับเนี่ย อยากรู้แล้ว
อันดับแรกคือกล้วยค่ะ
กล้วยเหรอครับ
ใช่ค่ะ แต่ลูกค้าบอกว่ามันเป็นพนักงานที่แย่มากสำหรับงานนี้ เพราะกินแค่ไม่ถึงนาทีก็หมดแล้ว มันช่วยแก้เบื่อระหว่างขับรถ สี่สิบห้า นาทีไม่ได้เลย สอง คือเบเกิล
อ่าฮะ
อันนี้ก็มีปัญหาอีก เพราะมันแห้งและจืดไป ต้องมานั่งทาครีมชีสหรือแยม ซึ่งมันวุ่นวายและเลอะเทอะมากเวลาต้องขับรถมือเดียว
<laughs> เห็นภาพเลยครับ
ค่ะ ส่วนตัวก็เคยลองนะ ขับรถไปกินเบเกิลไปเนี่ย สุดท้ายครีมชีสก็ไปอยู่บนเบาะรถจนได้ ไม่ work เลยจริง ๆ และสุดท้ายคือโดนัท อันนี้ก็กินแล้วมือเหนียว แถมยังทำให้รู้สึกผิดลึกๆด้วยที่กินของหวานแต่เช้า สรุปคือผู้สมัครเหล่านี้สอบตกหมดเลยในการทำงานเพื่อนร่วมเดินทางยามเช้า
แต่ในขณะที่มิลค์เชคกลับเป็นพนักงานดีเด่นในตำแหน่งนี้
ใช่เลยมิลค์เชคมันทำงานนี้ได้สมบูรณ์แบบมาก เพราะมันข้นหนืดพอดีพอดี ลูกค้าคนหนึ่งให้ข้อมูลที่เฉพาะเจาะจงมากว่า เขาต้องใช้เวลาถึง ยี่สิบสาม นาที ในการค่อยๆ ดูดมิลค์เชคผ่านหลอดเล็ก
ยี่สิบสาม นาทีเลย
ๆ ค่ะ ซึ่งมันช่วยฆ่าเวลา และทำให้เขามีอะไรทำตลอดการเดินทางไปทำงานพอดี แถมมันยังให้พลังงานมากพอที่จะทำให้อิ่มท้องไปจนถึงช่วงพักเบรกตอนสายๆได้อีกด้วย มันตอบโจทย์ทุกข้อของงานที่ซ่อนอยู่นั้นอย่างสมบูรณ์แบบ
สุดยอดเลย พอเข้าใจแบบนี้แล้วมันเปลี่ยนมุมมองไปเลย สรุปแล้วทั้งหมดนี้มันหมายความว่าแมคโดนัลล์ไม่ได้อยู่ในธุรกิจขายเครื่องดื่มหวานๆอย่างเดียว แต่สำหรับลูกค้ากลุ่มนี้ พวกเขากำลังอยู่ในธุรกิจช่วยให้การเดินทางตอนเช้าน่าเบื่อน้อยลงต่างหาก
ถูกต้องค่ะ และพอพวกเขาตระหนักถึงเรื่องนี้ มันก็เปิดประตูสู่โอกาสมหาศาลเลย พวกเขาพบว่าขนาดตลาดที่แท้จริงของพวกเขาไม่ใช่แค่กลุ่มคนที่ชอบมิลค์เชคแต่เป็นกลุ่มคนทำงานทุกคนที่ต้องเดินทางตอนเช้า
โอ้โห
ซึ่งมันใหญ่กว่าที่เคยคิดไว้ถึง เจ็ด เท่า
เจ็ดเท่าเลยเหรอครับ
ใช่ค่ะ บทเรียนสำคัญคือการเข้าใจงาน มันทรงพลังกว่าการเข้าใจลูกค้าหรือผลิตภัณฑ์ด้วยซ้ำ ในแหล่งข้อมูลมีการเปรียบเทียบที่น่าสนใจไว้ว่า มันเหมือนเราจ้างช่างมาซ่อมหลังคาบ้าน เราไม่ได้จ้างเพราะเขามีสว่านรุ่นล่าสุด แต่เราจ้างเพราะเขาแก้ปัญหา หลังคารั่วก่อนพายุจะเข้าคืนนี้ต่างหาก
เป็นบทสรุปที่ทรงพลังมากครับ แล้วทีนี้พอฟังมาถึงตรงนี้แล้ว ถ้ามีคนทำธุรกิจที่กำลังฟังเราอยู่ตอนนี้ แล้วอยากจะเริ่มเอาแนวคิด Jobs to be done ไปใช้บ้าง เขาจะเริ่มต้นยังไงดีครับ คงต้องไปยืนเฝ้าหน้าร้าน สิบแปด ชั่วโมงเหมือนในเคสของ McDonald's แล้วใช่ไหม
ไม่ต้องแล้วค่ะ สมัยนี้มีวิธีที่ง่ายกว่านั้นเยอะ วิธีที่ทรงพลังมากวิธีหนึ่งเรียกว่า switch interviews คือการไปสัมภาษณ์คนที่เพิ่งจะเปลี่ยนมาใช้สินค้า หรือบริการของเราเร็วๆนี้
สัมภาษณ์คนที่เพิ่งเปลี่ยน
ใช่ค่ะ คำถามที่เราจะถามไม่ใช่คุณชอบอะไรในสินค้าของเรา แต่เป็นคำถามที่เน้นไปที่เหตุการณ์ก่อนหน้าที่ทำให้เขาตัดสินใจเปลี่ยน
เช่นคำถามว่าอะไรบ้างครับ
เช่น ก่อนจะมาใช้เราคุณใช้อะไรแก้ปัญหานี้อยู่ อะไรคือฟางเส้นสุดท้ายที่ทำให้คุณรู้สึกว่าวิธีเดิมมันไม่ work แล้ว หรือตอนที่คุณกำลังหาทางออกใหม่ คุณนึกถึงอะไรบ้าง คำถามเหล่านี้จะช่วยให้เราเข้าใจแรงผลักที่ทำให้ลูกค้าต้องออกจากจุดเดิม และแรงดึงที่ทำให้เขาเข้ามาหาสินค้าของเรา ซึ่งในระหว่างทางนั้น เราจะมองเห็นงานที่แท้จริงที่เขาพยายามจะทำให้สำเร็จซ่อนอยู่ค่ะ
บทเรียนสำคัญจากการเจาะลึกครั้งนี้ก็คือ การหยุดหมกมุ่นกับคำถามว่าผลิตภัณฑ์ของเราคืออะไร และเริ่มถามคำถามที่ทรงพลังกว่าว่า ลูกค้าของเราอยากจะกลายเป็นคนแบบไหน และผลิตภัณฑ์ของเราจะเข้าไปช่วยให้เขาไปถึงจุดนั้นได้อย่างไร
ใช่เลยค่ะ เพราะสุดท้ายแล้วไม่มีใครอยากได้สว่านขนาดหนึ่งส่วนสี่นิ้วหรอก
จริงด้วยครับ
สิ่งที่เขาอยากได้จริง ๆ คือรูขนาดหนึ่งส่วนสี่นิ้วต่างหาก และถ้าเราเข้าใจแบบนั้น เราอาจจะค้นพบวิธีสร้างรูที่ดีกว่าการใช้สว่านก็ได้
เป็นมุมมองที่เปลี่ยนวิธีมองโลกไปเลยจริง ๆ ครับ
ซึ่งก็นำไปสู่คำถามทิ้งท้ายให้ไปขบคิดกันต่อได้ดีเลยค่ะ ลองไม่ต้องนึกถึงของที่เพิ่งซื้อมาก็ได้ แต่ลองนึกถึงครั้งล่าสุดที่เราเลิกใช้หรือเปลี่ยนจากสินค้าหรือบริการหนึ่งไปอีกอย่างหนึ่งดูสิคะ
อืม
ไม่ว่าจะเป็นการเปลี่ยนแอปฟังเพลง เปลี่ยนยี่ห้อยาสีฟัน หรือเปลี่ยนร้านกาแฟเจ้าประจำ ลองถามตัวเองดูว่าอะไรคือความติดขัดหรือความดิ้นรนที่แท้จริง ที่ผลักดันให้เราต้องเปลี่ยนแปลงในวันนั้น อะไรคือช่วงเวลาที่เราคิดในใจว่า พอแล้วแบบนี้มันไม่ work สำหรับฉันอีกต่อไปแล้ว ความดิ้นรนนั่นแหละค่ะ คือที่ที่งานที่แท้จริงมันซ่อนอยู่ และคำตอบที่ได้อาจจะทำให้เราเข้าใจตัวเองได้ดีขึ้นอย่างไม่น่าเชื่อเลยค่ะ